สวัสดีค่ะ ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคม ราศีมิถุน นี่เป็นดวงในเดือนเมษายน 2567 ค่ะ เดือนแห่ง การทำบุญ เดือนแห่งการพบเจอครอบครัว การกลับบ้านกลับช่อง การกลับไปหาไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ ในวันสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ เป็นวันครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีเกณฑ์การมอบของขวัญ มอบของมีค่า ให้คุณพ่อคุณแม่ ในเดือนนี้กันด้วยสำหรับหลายๆท่าน มีเกณฑ์กลับไปเยี่ยมบ้าน กลับไปเยี่ยมครอบครัว กลับไปเยี่ยม บุตรหลานอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาเลือกไพ่ให้กับราศีมิถุน จริงๆอยากเลือกไพ่ ไว้เลยนะ แต่ว่าบางทีพอทำคลิปออกไป ก็จะมีคนบอกว่าไม่เห็นเลือกไพ่เลย ก็เลยมาเลือกให้ดูเลยนะจ๊ะ 10 ใบ เลือกไพ่ให้ดูกันเลย 10 ใบ ให้กับราศีมิถุน เป็นดวงแบบโดยรวม อาจไม่ตรงทั้งหมดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว แต่ว่าท่านใดอยากเช็คดวงส่วนตัวก็แอดมาได้ที่ dr.MALITAROT มีค่าครูนะคะ ทักแชทสอบถามเรื่องการเช็คดวงได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของ ราศีมิถุน พลังงานของราศีมิถุน เป็น The Emperor ค่ะ เป็น The Emperor ค่อนข้างนิ่ง นิ่ง แล้วก็เป็นผู้บริหาร เป็นผู้ที่มีความสุขุมสำหรับราศีมิถุน มีอำนาจ มีบารมีศัตรูเกรงกลัวในเดือนเมษา มี The Moon เข้ามา The Moon คือ The Moon เนี่ยนะ ถ้ามันประกบกับ Emperor เมื่อไหร่คือซีเรียส ทำงานแบบเคร่งเคร่งอ่ะ ตึงๆอ่ะ หย่อนบ้างก็ได้นะคะ บางครั้งเนี่ยเครียดมากไปก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพ ต้องบอกก่อนราศีมิถุน ตึงจังเลยในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำบุญทำทานด้วยนะ ราศีมิถุน เดือนนี้มันเป็นเทศกาลสงกรานต์เนาะ อย่าลืมนะคะ ทำบุญร่วมกับครอบครัวนะคะ ทำบุญใส่บาตร แล้วก็ ปฏิบัติดี ประพฤติดี โชคลาภดีๆ สิ่งดีๆจะเข้ามา นี่คือ 8 เหรียญค่ะ ความร่ำรวยโอกาสในชีวิตก็จะเข้ามา บางครั้งเนี่ยการทำบุญทำทานมันหมายถึงการคิดดี การมอบพลังงานที่ดี จิตใจดี แล้วก็การซึมซับเอาพลังงานบวก พลังงานบวกเนี่ยมันจะทำให้เรามีสมาธิ มีความเชี่ยวชาญในการทำงานได้ แต่ถ้าเรารับเอาพลังงานลบเมื่อไหร่ มันไม่ค่อยมีกระจิตกระใจอยากจะทำงาน นี่คือสิ่งที่แม่หมอไม่ชอบ และแม่หมอจึงไม่อยากส่งพลังงานลบให้กับท่านผู้ชมหลายๆท่าน นะคะ การที่เรารับเอาพลังงานบวก มันไม่ได้แปลว่าเราโลกสวย แต่เราหมายถึงการเติมกำลังใจที่ดี เราจะได้มีพลังในการทำงานทุกวัน นี่คือสิ่งที่ดีของพลังงานบวกค่ะ Page of Swords สัญญาณที่ดี สัญญาณที่ดี ข่าวดี เรื่องราวดีๆ มันเป็นเดือนที่สิ่งดีๆจะเข้ามาหาราศีมิถุน เป็นส่วนใหญ่เลยนะ 9ถ้วย เรื่องงานก็ดีนะ เรื่องงานก็ดี แต่มันมีเรื่องหนึ่งก็คือการ ผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก The Moon เป็นคนเก่งไง ราศีมิถุนเป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง Emperor เป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง ย่อมมีคนไม่ชอบคุณเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรราศี มิถุนได้ เก่งเกินเขาก็ไม่ชอบอะเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เรา เจ็ดไม้ นั่นไง เจ็ดไม้ขึ้นมา เป็นคนคิดเก่งบริหารสุดยอด บริหารจนเป็น8เหรียญนะ คิดดูบริหารจนมีทรัพย์สินเงินทอง บริหารจนได้เงินได้ทอง จากนี้คือเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่แบบ ทำการสิ่งใดก็ ไม่มีอุปสรรค ไม่มีอุปสรรค รอรับข่าวดีได้เลยสำหรับราศีมิถุน ถึงแม้อาจจะมีคนเกลียดบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เราค่ะ นี่ไงมีศัตรูมีคู่แข่ง 5ไม้ มีศัตรูมีคู่แข่ง แต่ไม่เป็นไรค่ะ การมีศัตรูมีคู่แข่งนั้น มันเป็นยาชูกำลัง ให้กับราศีมิถุน ยิ่งมีคู่แข่งคุณยิ่งเก่ง 6ไม้ 6ไม้ คุณจะมีอาชีพหลายทางอ่ะ ราศีมิถุน มีอาชีพหลายอย่างเลย มีอาชีพเยอะ เพราะเป็นคนชอบ ทำงาน เป็นคนกระตือรือร้น เป็นคนชอบงาน เป็นคนชอบเงิน และที่สำคัญคือ รวยค่ะ ราศีมิถุน โชคลาภลาภลอย Ace of Pentacles นี่คือเป้าหมายของคุณค่ะ เป้าหมายของคุณก็คือ นี่ไง 1 เหรียญ เป้าหมายของคุณคือเงินสำหรับราศีมิถุน เป้าหมายคือความก้าวหน้า เป้าหมายก็คือความสำเร็จ คุณกำลัง จะไปเจอสิ่งนั้น Six of Swords 6 ดาบ สำหรับราศีมิถุน คุณจะเจอสิ่งนั้นค่ะ เป้าหมายของคุณคือความสำเร็จและชื่อเสียงเงินทอง เป็นคนทะเยอทะยาน ไม่ใช่ทะเยอทะยานอย่างเดียวลงมือทำด้วยสำหรับราศีมิถุน การเงินดีโชคลาภดี รวมถึงเป็นคนมีความสามารถเป็นคนเก่ง และเป็นคนทำงานหนัก Emperor เหมือนพระราชา โชคลาภเยอะ ทรัพย์สินเยอะ แต่ทำงานหนัก เพราะว่า นอกจากทำเพื่อตัวเองแล้วก็ยังชอบที่จะทำเพื่อคนอื่น อยากเห็นบริวารมีความสุข อยากเห็นครอบครัวมีความสุข จึงทำงานหนักเพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองนะ ราศีมิถุนเป็นคนแบบนี้ เป็นการโฟกัสเรื่องที่ดี ดีกว่าไปโฟกัสเรื่อง ทำให้ต้องสูญเสียเงินสูญเสียทอง อย่างเช่น เรื่องที่มันเป็น ของฉับฉวย เป็นการเที่ยวเตร่หรือเป็นการ ติดการพนัน หรือเป็นการติดยาเสพติด ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นหนทางหายนะ ใครที่กำลัง หลงผิดอยู่ก็ให้รีบเปลี่ยนแปลงซะ เพราะอนาคตจะได้ไม่ลำบาก เนาะ Emperor เนี่ย มันเป็นจุดที่ราศีมิถุนน่ะ มาไกลแล้วนะ มาไกลแล้วคือ มันดีมากกว่าเดิมแล้วอะ ก็ขอให้ทำให้มันดีมากยิ่งขึ้น เป็นพระราชา ก็ขอให้คงความดีความงาม ความซื่อสัตย์ แล้วก็ความสามารถ ก็ขอให้คงคุณงามความดีสิ่งดีๆเหล่านี้อ่ะ ติดตัวคุณไปตลอดชีวิตนะ ราศีมิถุน จะทำให้ชีวิตของคุณน่ะ มีแต่สิ่งที่ดีไปตลอดเลย สิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะ พบเจอแต่ ความสำเร็จ ความก้าวหน้า อย่าไปทะเลถลาย การเรียนการสอบก็จะสมหวัง การเรียนการสอบก็จะสมหวัง ถึงแม้ว่าอาจจะแบบนอกลู่นอกทางไปบ้างเรื่องของการเรียนการสอบ เนาะ แต่ก็จะกลับมา คือเรียกว่าดึงสติกลับมา เรียกว่าดึงตัวเองกลับมา บางครั้งคนเรามันก็นอกลู่นอกทาง มันก็เผลอกันไปได้ แต่เราให้โอกาสตนเอง เราให้โอกาส ชีวิตของตัวเราเอง เราดึงสติดึงตัวเองกลับมา เพื่อให้ตัวเองก้าวหน้าไปในทิศทางที่ มันถูกต้อง มันเป็นความสมหวังในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดเนาะ ในเมื่อเป็นพระราชาแล้ว จะต้องไม่ลืมว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราทำงานเพื่ออะไร เรามีชีวิตเพื่ออะไร นะคะ เพื่อความสำเร็จ เพื่อ ครอบครัว เพื่อความสุขของคนหรือบริวารที่เราจะต้องรับผิดชอบดูแล หรือเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อภรรยาสามีอะไร ก็ว่ากันไปเลยแบบนั้น เป็นคนที่ทำมาหากิน รักความก้าวหน้า อีกอย่างหนึ่งงานที่จะต้องเกี่ยวข้องกับสื่อ งานที่จะต้อง เดินทางพบปะเจรจา สำเร็จนะคะ เพราะมันมี8เหรียญ สำเร็จ ความก้าวหน้าในการติดต่อเจรจาก็ดี ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนี่ บางครั้ง ราศีมิถุนในบางท่านน่ะ รู้สึกเฉยๆนะ รู้สึกเฉยๆกับความรัก รู้สึกเฉยๆเพราะว่า ไม่รู้ว่าความรักดีๆมันจะมีจริงหรือเปล่า หรือคนดีๆเนี่ยมันจะมีจริงหรือเปล่า ของอย่างนี้เนี่ย มันต้องใช้เวลา เวลามันจะเป็นตัวพิสูจน์คน การที่ราศีมิถุนจะเลือกใครเข้ามาในชีวิต มาเป็นคู่ มาเป็นคนรักคนคุยเนี่ย มันต้องใช้เวลาพิสูจน์ ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นพิสูจน์เลย ใช้อย่างอื่นพิสูจน์ไม่ได้ ยิ่งสมัยนี้คนมันโลภนะ ยิ่งสมัยนี้คนมันโลภ บางทีเขาเห็นเราไม่มีอะไร เขาเห็นเรามีแต่ ความเรียบง่าย ไม่มีแบรนด์ ไม่มีอะไร บางทีเขาก็ไม่เลือกเรา เนาะ การจะคบใครหรือจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตสมัยนี้นะ ต้องบอกเลยว่า ต้องใช้เวลาพิสูจน์ธาตุแท้ เราถึงจะเห็นธาตุแท้ของเขา เราถึงจะเห็นความจริงใจของเขา ณ ตอนนี้เราอาจจะต้อง ดูอุปนิสัยใจคอกันไปก่อนได้ สำหรับราศีมิถุนในบางท่านที่กำลังจะเริ่มต้นหรือว่ากำลังมีคนคุย แต่ระยะเวลาจะเป็น ระยะเวลานี้เป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดีเลยล่ะ 6 ดาบ ระยะเวลานี้แหละ จะเป็นสิ่งที่ดี ที่จะทำให้เรารู้ว่าคนไหนที่ราศีมิถุน จะเลือกมา จะเลือกให้เขาเป็นคนที่อยู่คู่กับเราไปจนแก่จนเฒ่า หรืออยู่คู่กับเราคุยกันไปโดยที่ไม่มีความรักอย่างอื่นหรือคนอื่นๆมาแทรก อยู่กันไปแบบยาวๆ อยู่กันไปแบบอบอุ่นสบายใจ สามารถที่จะกลายไปเป็นคู่ชีวิตกันได้ ลักษณะแบบนั้น สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือวันเวลา นั่นคือความรักของราศีมิถุนในเดือนเมษา ก็คือประมาณแบบว่าเจอความรักที่ดี แต่ก็ยังไม่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงใดๆ หรือมีเกณฑ์แต่งงานใดๆ เพราะคือในเดือนเมษาเนี่ย ราศีมิถุนมีแต่ไม้ นึกถึงเรื่องของงาน นึกถึงเรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของเกณฑ์การ ถึงขั้นจะแต่งงานมีพิธีรีตองอะไรมันก็เลยยังไม่เกิดขึ้นประมาณอย่างนั้นละค่ะ นี่คือพลังงานของราศีมิถุน อีกอย่างหนึ่งระวังเรื่องของการปวดหลัง การปวดหลังปวดหัว ระวังโรคกระดูก กระดูกทับเส้น ระวังความเครียด ระวังอารมณ์ด้วย อากาศมันร้อนเนาะสำหรับในเดือนเมษาเนี่ย การใช้ชีวิตระมัดระวัง อย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าไปอยู่ในที่ที่มันอากาศร้อนจัด หรืออย่าไปอยู่ในที่ที่จะสร้างความเครียดให้กับเรา อากาศก็ร้อนอยู่แล้วเนาะ ยิ่งบวกเพิ่มความเครียดเข้าไปอีกก็จะทำให้ราศีมิถุนเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ ระมัดระวังดูแลสุขภาพกันด้วย ระวังเป็นลมนะคะ มูน มาแล้วมูน ไพ่เดอะมูน ระวังเป็นลมหน้ามืด สำหรับราศีมิถุนในเดือนเมษา เพราะอากาศมันร้อนจัด เป็นลมหน้ามืด ถ้ามีคนเห็นก็ดีไง ถ้าไม่มีคนเห็นอ่ะ เกิดล้มฟุบลงไป หัวฟาดพื้นอะไรอย่างเงี้ย อันตราย ถ้ารู้สึกอากาศไม่ดี รู้สึกเวียนหัว รู้สึกจะเป็นลมเนี่ย ขอให้หยุด ขอให้นิ่ง ขอให้พัก จะปลอดภัย สำหรับหลายๆท่านที่แพ้อากาศร้อนอ่ะ ระวังด้วย ระวังเป็นผื่น เป็นภูมิแพ้ด้วยนะ อากาศร้อนจัดก็ไม่ค่อยเป็นผลดีเท่าไหร่ รักษาสุขภาพกันนะคะสำหรับราศีมิถุนกลับบ้านกลับช่องก็ขับรถขับราก็ระมัดระวัง ถ้าดื่มก็อย่าไปขับรถนะ ระวังจากการเจ็บป่วย ใช้เงินก็อย่าไปใช้เยอะเนี่ยราศีมิถุนใช้เงินเก่งมากเลย9ถ้วย เก็บเงินเก็บทองประหยัดกันนะ นี่คือดวงของราศีมิถุนในเดือนเมษา 2567 ขอให้โชคดีดวงดีทุกท่านร่ำรวยทุกท่านค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ